เดทแรกคุณจะเลือกดูหนัง
ครับผม ดูหนัง
หรือสวนสัตว์
อืม
เอานะสามสองหนึ่ง
ดูหนังเออดูหนังมันมันได้แบบอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
ดูหนัง งานงานนี้ใช่ไหมดูอย่างนี้
มันอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ย
อืม เอ้ยเอ้ย อย่าอย่าร้องอย่างนี้สนุกดี
ร้องเพลงให้ฟังหรือส่งเพลงให้ฟัง
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
ส่งเพลงเอ้า
สองเพลงโอ้
ร้องเพลงไม่เป็นไงเออ
ไม่เป็นใช่ไหมไม่เก่งอ่ะ
<laughs> แล้วโคจิจะทำอะไร
รู้ ปกติผมร้องเพลงเยอะใช่ไหม
เออ
เนี่ยต้องอยากฟังด้วย
ก็เลยเลือกส่งเพลงให้แทน
ใช่ใช่ใช่
แต่งตัวสบายๆหรือแต่งตัวเนี้ยบ
อืม
เงียบคือ เงียบคืออะไรนะพี่อ่า
<laughs>
เรียบร้อย
เรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แบบสูตรอย่างเงี้ยเนียบ
อ๋อ
มีสบายสบายกับเนียบนะ
สบายสบายเงียบ
สามสองหนึ่ง
สบายสบายชอบแบบสบายสบายปะ
สบายสบาย ใช่ใช่อ๋อสบายสบายมากเนี่ย
เหรอ สบายได้
อาหารไทยหรืออาหารญี่ปุ่น
โอ้ยยากอ่ะ
ยากเนาะ
สาม
เดี๋ยวก็พี่คิดหน่อย
<laughs> มันยากจริง
ยากเนาะ
สามสองหนึ่ง
อาหารญี่ปุ่นเอ้าทำไมอ่ะ
อาหารไทย ทำไมอ่ะ ไม่อ่ะ
มันดีทั้งคู่เลยเลือกไม่ได้อ่ะ
เออใช่เราก็ได้
ถามยากอ่ะ
เราได้
จ่ายเองหรือจ่ายคนละครึ่ง
โอ้โห้
โอ
สามสองหนึ่ง
พอเราขึ้น
จ่ายเองเอ้ยเอ้ยได้ดิเดี๋ยวจ่ายให้
พี่จ่ายใช่ไหม
จ่ายให้จ่าย
ผมไม่ไม่ต้องอ่ะ จ่ายให้เลย
เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้เออ
เออขอบคุณครับ มาที่เพื่อผมจ่ายให้
โอเคแลกกันนะแลกกันนะ
ใช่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 
ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนสามสองหนึ่ง
กลางคืน
ตอนคืนกลางคืนใช่กลางคืนใช่ใช่สบายสบาย
เออไม่ค่อยมีคนดีอ่ะเออมันคนนอนสบายสบาย DatingGame เดทเกมนี้ต้องได้ใจนายนะครับ ทุกวันจันทร์สามทุ่มครึ่งนะครับ Workpoint ยี่สิบสาม
ใช่ครับ
แล้วก็หรือทาง True Vision Now เวอร์ชัน Director Cut ครับ
えー、DatingGame 日本とタイ同時で放送しますので、日本はアプリケーションレミノで見ますから、皆さん見てください。応援の方よろしくお願いします。
เนี่ย DatingGame 見てね。
見てね。